และแล้วนะคะเราก็เดินทางกันมาถึงวันที่18 แล้วนะคะทุกคนสำหรับการ challenge ฟิตหุ่น 21 วันก่อนวันเกิดนะคะ เมื่อวันที่ 16 แล้วก็วันที่ 15 นะคะ เราไม่ได้ออกกำลังกายนะคะ คือเราหยุดไป 2 วันเลยนะจ๊ะ วันนี้ก็เลยต้องแบบว่า กระตือรือร้นนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันใกล้จะครบ 21 วันแล้วค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาลด ช่วงต้นแขนกันนะคะ มาทำให้แขนกระชับกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจาก ท่า basic ของเราเลยนะ เราจะทำ squat ก่อนทุกครั้งนะคะ ออกกำลังกายนะคะ เราจะทำ3เซต เซตละ20 ครั้งนะคะ เพื่อตูดที่กระชับนะคะทุกคน เดี๋ยวมา เริ่มออกกำลังกายกันเลยค่ะ พุงก็ยังอยู่นะ เดี๋ยวทำให้ครบ3เซตนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มออกกำลังกายที่ กระชับต้นแขนกันค่ะทุกคน ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสควอตของเราเนาะทำครบ 3 เซตถึง 4 เซตนะคะ เอาที่สะดวกเนาะสำหรับตัวเรา <laughs> มันแล้วแต่บางวันนะจ๊ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาทำ5ท่ากระชับต้นแขนกันเนาะ ก็นี่นะคะมันก็ยังย้วยๆอยู่เนาะ ท่าแรกนะคะอีฉันจะแบบว่ากระชับต้นแขนด้านหลังก่อนเนาะ ก็ สมมุติว่าใช้อันนี้เป็นดัมเบลนะคะ ก็ ยกขึ้นเนาะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ปล่อยเขาลงมาอย่างนี้นะคะทำ20 ครั้งนะคะ 3-4 เซตเนาะ เดี๋ยวมาทำไปพร้อมกันเลยจ้า จบไปแล้วนะคะสำหรับท่าแรกนะคะก็คือ ท่ากระชับต้นแขนด้านหลังนะคะ แล้วตอนนี้เราจะยังอยู่กับขวดน้ำนะคะ แต่จะเพิ่มขึ้นมาเป็น2ขวดนะคะ เราจะกระชับต้นแขนด้านหน้าค่ะทุกคนเดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยจ้าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเนาะ ท่านี้นะคะเราก็จะแบบว่าจับขวดน้ำนะคะ แล้วก็ค่อยๆยกขึ้นมานะคะ ให้มันได้ ประมาณนี้เนาะแล้วก็ปล่อยลงนะคะ ค่อยๆทำนะคะทำ20 ครั้งนะคะ3เซต 3-4 เซตนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ท่านี้นะคะก็คือ เราไม่ต้องออกแรงอะไรเลยนะคะแต่เราจะใช้แค่ช่วงแขนล่างเนาะในการดึงขึ้นดึงลงนะคะแล้วมันจะได้รู้สึกถึงช่วงนี้มากเลยนะคะ นี่นะ ทำ20 ครั้งนะคะ4เซตนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันท่าถัดไปจ้า จบไปแล้วนะคะสำหรับท่าที่2นะคะมาต่อกันท่าที่3นะคะทุกคนท่านี้เราจะกลับมากระชับกันต้นแขนด้านหลังนะคะ ยังอยู่กับขวดน้ำค่ะ ท่านี้นะคะเราก็จะ ยืน กางขาออกเล็กน้อยนะคะย่อเข่า ลงนิดนึงนะคะท่ามันจะได้ไงเนาะ พุงออก ท่านี้นะคะเราจะเหยียดแขนไปด้านหน้าเนาะแล้วก็จะดึงกลับมาแบบนี้นะคะ ทำ20 ครั้งนะคะ4เซตมาเริ่มกันเลยจ้า มันก็จะได้ในลักษณะนี้ เหยียดตรงไปข้างหน้านะคะ ทำให้ครบ4เซตนะคะทุกคน แล้วเราก็เดินทางมาสู่ท่าสุดท้ายนะคะตอนแรกก็จะทำ5ท่าแต่ว่า ขอ4ท่าแล้วกันเนาะก็คือท่านี้นะคะเราจะมากระชับกล้ามเนื้อหัวไหล่กันนะคะทุกคนก็ยังอยู่กับขวดน้ำอยู่นะ ระหว่างออกกำลังกายก็พักแล้วก็จิบน้ำไปด้วยเด้อ ท่านี้นะคะเราก็จะอยู่ประมาณนี้ ใครจะเอาเก้าอี้มานั่งก็ได้นะคะท่านี้แต่ขี้เกียจหอบออกมาไงก็เลยต้องยืนนะคะเราจะอยู่ประมาณนี้ ถือดัมเบลนะคะ นี่เนาะ จะอยู่ประมาณนี้นี่ นะคะ แล้วก็ผลักเขาขึ้นไปนะคะ ใครถนัดแบบไหนอะเวลาถือขวดน้ำอะเนาะก็จะอยู่อย่างนี้นะคะ ลดแขนลงมาช่วงหัวไหล่แล้วก็ผลักขึ้นไป เหยียดตรงนะคะแล้วก็นับลงดึงลงมานับเป็น1เนาะทำ20 ครั้งนะคะ4เซตมาเริ่มกันเลยจ้า โอ้โห ได้อยู่นะทุกคน ลองทำดูนะ 4 เซตนะคะ 4 เซตนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการออกกำลังกายของดิฉันวันนี้นะคะ วันที่ 18 นะคะ 9 20 เหลือเวลาอีก 3 วันค่ะทุกคน <laughs> โอ้โห มาดูกันนะคะว่าอีก 3 วันน่ะ มันจะไปได้ไกลแค่ไหนนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ ก็ออกกำลังกายเสร็จก็อย่าลืม ยืดเส้นยืดสายนะคะ คลายกล้ามเนื้อกันนะคะทุกคน แล้วเจอกันนะคะ พรุ่งนี้นะจ๊ะ วันที่ 19 ค่ะทุกคน โอ้ย ตาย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  <laughs>